เดี๋ยวมันหาแว่นแล้วแว่นอยู่ตรงหัว
สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะค่ะหวัดดีค่ะหวัด <chuckles> ดีหลังหวยออก
ครับผม
ค่ะมื้อนี้เป็นวันที่2นะคะ
ครับ
วันที่2ตุลานะคะ วันที่2ตุลา2566ค่ะมื้อนี้ก็ถามข่าวถามคราวกันเนาะค่ะผู้ใดผู้บ่เนาะค่ะผู้ลางคนก็อาจจะบ่ได้ยิน ก็ถือว่าเราบ่มีโชคเนาะค่ะ
ครับผม
คือจั่งยิ้มค่ะยิ้มได้เต็มๆเนาะค่ะงวดนี้ก็มียิ้มมีแตงโม
ครับ
ในทีมค่ะผู้ลางคนก็ว่าถูกแล้วออกแล้วจั่งได้ยินเนาะ
ครับผม
บ่เห็นลงผัดว่าก็คือจั่งซี้เนาะค่ะมื้อวานนี้ก็ช่วงบ่าย2แม่นบ่ยิ้ม
ครับผม
แม่ครูก็เลยถามปู่เว้าดีๆเด้อเลขออกแล้วมันเป่าลูกว่าเป่าตัวใด99แล้วว่า
<chuckles>
99แม่ครูก็นวด99บ่ซื้อ66คือกันแต่ว่ายิ้มฉลาดนะ
ครับผม ครับ
ยิ้มผัดไปกลับหัวค่ะ9966ยิ้มก็เลยได้
ครับ
นี่ล่ะค่ะคือที่มาแล้วก็เลข20ที่มาคือหยัง มื้อต่องวดจำได้บ่ค่ะคลิปวันที่17แม่นบ่ยิ้ม
ครับผมวันที่17
บัดนี้ขายเหียนเฮ็ดต้นเงินมา
ครับ
เพิ่นก็เฮ็ดตามใบแดงๆมาหมดซุใบ
ครับ
บัดนี้ยิ้มก็เลยไปห้อยใส่20บาท <chuckles> ก็ปู่ก็เลยท้วงนั่นล่ะ
20 บาท <chuckles> ครับ
ยิ้มเอาพ่อให้คืน20น่ะพ่อให้คืนเด้อยิ้มจำเอาแล้วว่า บัดนี้ยิ้มเพิ่นก็เลยเก็บเงินไว้20ไว้เพิ่นก็เลยไปซื้อ20เนาะค่ะ
<chuckles> ครับผม
แล้วก็พร้อมกับมื้อสุดท้ายโค้งสุดท้ายยอดกับยอดผ้าป่าวัดป่าบ้านมืดเนาะค่ะ
วันที่ 30 ครับ
121000แต่ว่าปู่เลาตอบว่า 120พ่อรู้จักอยู่แต่พ่อสิว่า120มีปัญหาบ่เลาว่า
ครับ ครับ
ค่ะก็เบิ่งคลิปเอาค่ะอันนี้ก็คือเป็นตัวปัญหาเนาะค่ะตัวตรงๆนี่ก็บ่ได้
ครับผม
แต่ว่าก็อย่าเสียใจเพราะว่าผู้ลางคนก็ว่ามันเสียเงินเด้ปู่บอกมันแม่นอยู่แม่ครูก็เสีย
ครับผม
<chuckles> แม่ครูก็บ่ได้คือกันนะคะก็บ่เป็นหยังสู้ต่อไปเนาะค่ะตราบที่เรามีลมหายใจสู้ต่อไปบ่ว่าแต่เลขปู่เนาะค่ะเลขเราเฮ็ดเอาก็บ่เข้า บางเทื่อบางทีเนาะค่ะอันนี้เราให้เป็นแนวทาง ให้ใช้สติปัญญาเด้อค่ะเด้อเพราะว่าทุกคนก็อยากได้หมดแม่ครูเฮ็ดอยู่คุมื้อนี่แม่ครูก็ขอพรเพิ่นขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้เฮ็ดได้สร้างเนาะค่ะคันเราบ่มีปัจจุปัจจัยตรงนี้เราสิเอาเงินไสไปสร้างแม่นบ่ค่ะแต่ว่าแต่มาแม่ครูก็ถูกมาตลอดแต่ว่างวดนี้ขอตัวบ่ถูก
ครับผม
<laughs> ค่ะได้ก็ได้หน้า3ตัวก็ได้บ่สมควรเนาะค่ะก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะแม่ครูก็ขอให้กำลังแรงใจ FC เนาะค่ะทั่วโลกเด้อค่ะเด้อบ่ได้คือกันแม่ครูก็แฮ่งเป็นร่างให้ปู่ผ่านร่างผ่านเนาะค่ะก็บ่ต้องเสียใจบ่แม่นว่าเฮ็ดบุญมากกะด้อเป็นหยังคือบ่ได้แม้แต่แม่ครูก็คือกัน
ครับ ครับนี่ครับคือจั่
ค่ะ ก็ได้เป็นบางคนเนาะค่ะ
งคุณบุญชวน ซิมภักดีก็บอกว่าได้อยู่จ้าซั่นว่า
ค่ะค่ะขอแสดงความดีใจนำเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ค่ะหลายผู้หลายคนเพิ่นก็ได้อยู่เดะล่ะเนาะนากน้อยเพิ่นก็ทักมาอยู่เพิ่นก็ร่วมบุญมาคือเก่าเพิ่นว่าขอบคุณปู่หลายๆขอบคุณแม่ครูหลายๆเด้อที่เป็นสะพานบุญได้ยอดผ้าป่าว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับผม ครับ
ค่ะยอดผ้าป่าก็คือปู่เว้าเนาะค่ะ120เพราะว่าสิเว้า120แม่ยิ้ม 120จั่งซี้นะแต่ว่าความเป็นจริงก็1
ครับ
1 2 0 0
1 0 0 3 ตัวปู่ว่าบ่แม่นพอนับที่ถูกต้องมันคือ120ว่าซั่นว่า
0เลข 03ตัว เลาว่า120 นั่นล่ะค่ะผู้ลางคนก็จับจุดเอาตรงนั้นนะคะแต่ว่าตรงๆซะแท้ห่าเที่ยมันก็เข้าของปู่แต่มันก็บ่เข้า
ครับผม ครับ ครับ
คือความฝันแม่ครูเห็นบ่ค่ะความฝันแม่ครูงวดว่าค่ะตรงเป๊ะ64งวดนี้มาบ่ตรงเลยถือก็เป็นจั่งซั้นล่ะค่ะก็ห่าเที่ยเราเอาแน่นอนบ่ได้นะคะแม่ครูให้เป็นแนวทางเด้อค่ะ
ก็คือเลาบอกคุณพ่อหมอแคนนั่นมากับพ่อรุ่งโรจน์ก็ถือว่าบอกคักอยู่
ค่ะ เออ
ให้คุณพ่อหมอแคน70แต่ว่าคันได้แล้ว
เออ ให้กลับมา
สิกลับมาลำอยู่หน้าหอพ่อได้บ่
อืม
หอมันก็998 997บ่ครับกลับมานี่ยิ้มก็เลยได้จับความตัวนั้นคือว่ากลับตีลังกาเป็น 66เลยครับ
ค่ะ อืม นั่นล่ะมันก็แล้วแต่ผู้ตีแล้วแต่บุญเนาะแล้วแต่ช่วงเราสิได้จั่งซี้น่ะค่ะ
เออ ครับผม ครับ ครับผม
บ่ต้องน้อยใจเด้อค่ะเด้อบ่แม่นว่าปู่คือให้แต่คนอยู่ทางหอแท้ยามเลขออกมายิ้มจั่งว่าถูกคือบ่เห็นเขียนพัดว่าก็นี่ล่ะคือจั่งยิ้มเว้านี่ล่ะแม่ครูก็
<chuckles> เว้าอยู่ครับสรุปตัวเลขเว้าให้เด้อครับเด้อ
ค่ะเพิ่นก็เว้าอยู่ค่ะเพิ่นเว้าอยู่เด้อค่ะ
20กับไอ้นี่ครับเว้าอยู่กับ66นี่ครับ
ก็แต่ว่า99นี่ก็ได้เว้าแต่ว่ามันออกตัวก็ระวังกลับหัวยิ้มก็ว่าอยู่แต่แม่ครูก็ยังบ่กลับเนาะค่ะเพราะว่าแม่ครูก็ลงกลุ่มให้อยู่ตอนช่วงสุดท้าย99กับ97เนาะ
ครับผม ครับ ครับผม
แต่ก็บ่เป็นหยังเอ้าถือว่าพลาดงวดนี้15มื้อเจอกันเทื่อหนึ่ง
ครับผม <chuckles>
ค่ะบ่เป็นหยัง15มื้อขอทำใจแต่ว่า15มื้อหน้าบ่แน่เนาะค่ะ
ครับ เพราะว่าสิออกพรรษาแล้ว
อาจจะ แม่นอาจจะได้นำกันสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะอาจจะออกตัวตรงๆก็เป็นไปได้เพราะว่ามันสิออกพรรษางานหลายหลายเนาะค่ะงานแม่ครูหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบก็เทิงวัดป่าศาสนุบลวรารามกำลังสร้างเจดีย์บ่แม่นเจดีย์เนาะค่ะ
ครับผม ครับ หอฉันครับ
หอฉันเนาะค่ะคล้ายๆเจดีย์เด้เพิ่นเฮ็ด
ครับผม ครับ
งามงามจะไปถ่ายเพิ่นเบิ่งเนาะ
ครับ
ก็เหลือปูกระเบื้องแล้วก็ต่อเติมข้างล่างค่ะก็หลายอย่างอยู่ดอก ก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะค่ะแม่ครูก็บ่กำหนดดอกว่าเฮาสิได้ยอดเท่าใดเท่าใดแต่ว่าเราก็ค่อยเฮ็ดไปเนาะ
ครับผม
ได้น้อยเฮ็ดไปตามน้อยแล้วก็พร้อมกับสร้างเจดีย์สร้างมหาเจดีย์เป็นบุญอันยิ่งใหญ่เนาะค่ะที่เราได้สร้างน้อยนักน้อยหนาเดะจะได้สร้างเจดีย์บ่แม่นธรรมดาบุญหลายสายยาวอีหลีเราจั่งได้มีบุญร่วมสร้างนำกันเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะให้กำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อแม่ครูให้กำลังแรงใจสู่ผู้สู่คนงวดนี้พักยกมาฟังเสียงเพลงรอ
ครับผม <chuckles>
<laughs> ฟังเสียงเพลงแม่ครูรอซะก่อน
ครับ
ให้กำลังใจเด้อค่ะเสียงพิณคิดฮอดน้องหากคนมีเจ้าของขอพรวอนปู่เนาะค่ะเพิ่งปล่อย MV ไป3ผลงานเพลงค่ะคลายเครียดจักหน่อยเนาะค่ะหันเมื่อยหลายเมื่อยกับการกับงานกลับมาได้ฟังเสียงเพลงเสียงลำเนาะค่ะให้เป็นกำลังใจนะคะส่งตามเสียงเพลงเสียงลำนี่แหละค่ะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีสมหวังแล้วก็มีผิดหวังเนาะค่ะ
ครับผม
ควบคู่กันไปบ่เป็นหยังค่ะแต่ว่าเราก็ยังมีโอกาสนะคะยังมีโอกาสงวดหน้าเอาใหม่สำหรับการเป็นหนี้เป็นสินมันก็เป็นอยู่แล้วอะเนาะบ่ถูก
ครับผม
<laughs> ค่ะก็คือกันหมดเนาะค่ะแม้แต่แม่ครูคือกันค่ะบ่เป็นหยังสู้ๆเนาะค่ะสู้ต่อไปปู่ตาก็ให้กำลังแรงใจลูกหลานคือเก่าแล้วก็นั่งหัวขวนแล้วก็ว่าพ่อให้อยู่มันก็ได้เป็นบางคนคือเพิ่นเว้านั่นล่ะค่ะ
ครับผม
คือเพิ่นก็ว่าแม่ครูก็บ่ทันซื้อแม่นบ่
ครับ
แม่ครูบ่ทันได้10แม่ครูก็ซื้อ ซื้อหมดทุกศูนย์ค่ะบ่เอาแต่ 20 <laughs> ยิ้มก็ว่าเอาตอนเช้า
ครับ <chuckles> ครับ
ยิ้มว่าแม่ครูอย่าลืมเด้อ20เด้อปู่ให้ผมอย่าลืมเด้อเลขรถแดงปู่เด้อ 2071แม่ครูก็ไปนวดเอา017
<chuckles>
071ว่าซั่นล่ะ
ครับ
ค่ะถือว่างวดนี้บ่แม่นของเราเนาะค่ะงวดหน้าเอาใหม่เด้อค่ะเด้อให้กำลังแรงใจสู่ผู้สู่คนเพิ่นก็ร่วมบุญมาคือเก่าล่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะอันนี้ก็ ผ่านมาทางยิ้มนะคะคุณเพ็ญนภาคูณเนาะค่ะ ค่ะถวายปู1,000 บาทยิ้ม200นาคน้อย200เด้อค่ะเด้อสาธุค่ะ ค่ะเพิ่นก็ร่วมบุญมาคือเก่าเนาะค่ะแต่ว่ายอดก็สิบ่หลายปานใดเพราะว่าช่วงนี้ผู้ใดก็อัตคัดหมดเนาะค่ะ
ขอบพระคุณครับ ครับผม
เทิงการทำมาค้าขายหาอยู่หากินลำบากหมดทุกอย่างต้องอดทนเนาะค่ะทุกคนก็มีปัญหาเนาะค่ะ
ครับ
มีปัญหาทั้งครอบครัวหมดทุกคนค่ะมีหนี้มีสินครอบว่าเราอยากได้เนาะค่ะอยากได้มาปลดเปลื้องหนี้สินเราก็เสี่ยงโชค ในเมื่อเราเสี่ยงแล้วมันบ่ได้ก็ทำใจซะก่อนเด้อค่ะเด้อบ่แม่นว่าเป็นนำนั้นนำนี้ดอกเป็นนำบุญดวงเราพร้อมนะคะดวงเราช่วงนี้เราบ่ทันได้ ค่ะก็สะสมไปเรื่อยๆคือเก่าเนาะค่ะแม่ครูอาจจะได้โชคก้อนใหญ่บ่แน่ <laughs> งวดหน้า
ครับผม
ปู่ได้สะสมเงินไปซะก่อนสิได้ก้อนใหญ่มาสร้างแม่นบ่ยิ้ม
ครับ
เราคิดไปจั่งซั้นเราสิสบายใจคันเราคิดไปแต่ทางลบแล้วเราก็ เป็นทุกข์เนาะค่ะก็คิดว่าเอองวดนี้แสดงว่าเพิ่นให้เราสะสมไว้ก่อนงวดหน้าเราเบิกได้นะคะค่ะบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่เนาะค่ะ สาธุสาธุสาธุนะโมปู่ชีพขาวปู่ตาปู่ปงปู่คนเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซ่อง รับขังนะปู่เด้อสาธุ มาจะมั่วโขเขาแค่แต่นะเขาพูดนั้นก็ได้
<chuckles>
นี่มองปู่ตาปู่คือปะขาวขณะนี้บาดเจ็บหนัก รถวิววิวว่างหรือไม่ว่างขณะนี้ อยู่ขอนแก่นก็เยอะคนบาดเจ็บหรือ
ครับปู่ <chuckles>
จังหวัดเลยก็มีจังหวัดเลยก็หลายอยู่นะ
ครับปู่
โคราชเป็นไงบ้างโคราชน้ำท่วมแล้วบ่แล้วบอก ยังมาทำใจอยู่พอเลยก็บ่ถือว่าท่าน ชัยภูมิเป็นจังไงเนาะใช้รอยเอ็ดเก็บย่านน้ำเป็นจังไงเนาะรอยเอ็ดก็เก็บหนักอีพ่อชัยภูมิก็เก็บน้ำนครพนมก็คือกันว่าท่าน น้ำท่วมแล้วบ่แล้วอีพ่อยังบาดเจ็บเหมือนกับเหมือดว่าท่าน ไม่เป็นไรหมดแล้วหาใหม่ได้เนาะ
ครับปู่
คือกันกับแม่น้ำเรื่อง
ครับ
ถึงเวลามันขึ้นว่าเรื่อง
ครับปู่
น้ำเวลามันขึ้นเอาอีหยังกันไปกับบ่ดูท่วมแล้วท่วมอีกฝนก็ตกลงมาเห็นบ่น้ำท่วมคือกันได้หาวิธีแก้ก็แก้บ่ได้เรื่อง
ครับ
มันแก้ได้ก็ช้า เพื่อมันสิแห้ง ต้องปล่อยไปตามกาลเวลา บัดนี้แง่เวลามันแดดเรื่องฝนเท่าตกหูจักบ่มันเหมือนฤดูของมัน แค่ป้องกันว่าหาเนาะ
ครับปู่
บาดนี้มันก็แห้งลงหรือบัดนี้แบบว่าเห็นชัดเจน มันเปิดจังแค่ เปรียบเทียบแค่คือน้ำมาน้ำร้น น้ำมันมาแห้ง บาดนี้มันแห้งเรื่อยๆบาดเอิ้นหาฝนกับบ่มาบาด แห้งแรงโอ้ย มาคือแห้งคือแรงใช่ไหมอ๋อคือหยังก็ได้ ฝนก็บ่ตกตรงไม้ตรงใดกูเหี่ยวตายหมดก็คือคนนั่นแหละ ยามมันแห้งมันแรงน่ะเยี่ยม
ครับปู่
ยามมันบ่มีว่ามันคือบ่มีกาเถื่อ หาฝนตกแล้วน้ำมากน้ำไม้หามามือโขกมือรากับมาแบบบ่ได้ตั้งตัวก็คือละเยี่ยม
ครับ
คือกับแม่นางนั่นแหละอีนางนางน้อยเขาจะนั่ง
เจ้าค่ะเจ้าค่ะปู่
หานังเทือมน้ำขึ้นก็ยังมือลงขนาดท่วมบ้านท่วมเมืองมันก็ยังลดลงได้นั่นเด้อ
ครับปู่
ที่เอาอีหยังมาแน่นอนกับชีวิต นี่คือคำเปรียบเปรยและพังเพย มือนี่เป็นมือมือหน้ากับบ่เป็น มือนี่บ่เป็นมือหน้าเขาอาจจะเป็นมือเข้าใจยัง
ครับปู่
เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิต การดำรงชีวิตพ่อก็เลยให้ข้อคิดลูกหลาน บ่แม่นว่า
มีเงินมีคำจำหมดบ่เป็น มันมือมองไปรู้นั่นแหละ แมงบ่ลืม
ครับปู่
คือกับน้ำน่ะน้ำท่วมก็รอมันเป็นหยังมันคือจังมือมองไปงามมันบก มันมือหอมของมันเข้าใจงาม เพราะฉะนั้นอย่ารำพอง อย่ากินอย่าโฉโอหัง อย่าหลงตัวเองอย่าหลงระเริงในการใช้ชีวิตแล้วก็ใช้เงินเฮ็ดหยังให้มันเป็นประโยชน์ชีวิตเราที่มีอยู่เหลืออยู่ ขอให้คิดดีทำดีสร้างความดี ต่อไป ภายภาคหน้าคนเฮามันเวียนว่ายตายเกิด เกิดได้ดับได้ ให้ได้มือหัวเราะได้ ดีใจได้มือเสียใจได้ ทุกคนต้องทำใจ กับปล่อยว่างไปน้ำอย่าให้มันหนักอึ้งตึง ว่ามันสิหัวได้เมื่อมือมันเป็นไปได้รู้สึกเรื่อง เกิดมามือใดก็หัวอย่างเดียวคือว่ามือหายมันเป็นไปได้บ่ลืมคนเฮานั่น
เป็นไปบ่ได้ครับปู่
คือใจดีมัดมือมัดมันเป็นไปได้รู้ตื้อคือว่าใจดีสวยมากมันใจหายกับมือเลยคนเฮา เมื่อใจใจกับของ มันก็ยังเอาแน่เอาน่วมบ่ได้ มันคือจังไดปู่ตาเป็นหยังคือให้คนเสียเงินเสียคำน่ะ คำเบามือมาเรื่อยๆให้เสียเงินเสียคำ
ครับปู่
ขั้นได้ดีไปขั้นบ่ได้ก็มาว่าจังซั่น ถ้าพูดอย่างนั้นลูกหลานคิดดูให้ดี อันนี้เหมือนแม่ครูพูดว่าให้เป็นแนวทาง แล้วปู่ตาก็เคยพูดว่า ให้หูจับยับยั้งชั่งใจตัวเองว่ามันมือเท่าไรทุ่ม ขั้นได้ป่านนั่นนะแม่คู่น่ะคือถือว่าได้เฮ็ดได้สั่งนั่งหรอกหรอกยืมนั่งเอาเงินอย่างเดียวแม่งบอก
ครับ ครับปู่
มันก็ต้องกระทำนั่งแม่คู่มันคือได้มันคือถูกว่าถูก ก็อยู่ที่การกระทำแม่คู่กับกระทำเรื่อยๆมันถึงเหนื่อยแขนขาหักเหนื่อยมากอีพอหายใจบ่อึมหายจังเครืองานถือบ่ออกห้อยว่าข้าง เมื่อยกับเมื่อยอีพอเฮ็ดงานตามหน้าที่ตามใบสั่งอีพอ มันก็เป็นบุญของแม่คู่แล้วก็เป็นบุญของลูกหลานได้หอยได้แขนนำแม่คู่ได้เฮ็ดได้ค้าง นี่คือความจริงจัง